สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน M4 บีบีกันเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ตรงแยกกาดรวมโชคนะครับ ตลาดรวมโชคหรือ หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์ซอย 5 นะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ เป็นสาขาของช่างยนต์นะครับ วันนี้ช่างยนต์มาเชียงใหม่ก็เอาของมาเติมครับ เอาอะไหล่มาเติม เอาปืนมาเติมนะครับ เอาปืนมาเติมมาเซ็ตหน้าร้านให้น้องขวัญนะครับ ก็ร้านจะเปิดให้บริการทุกๆวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ไม่หยุดนะครับ หยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับ พนักงานจะหยุดวันจันทร์ เปิดก็ 10 โมงถึง 6 โมงนะครับ แก๊สกระสุน อุปกรณ์มีครบหมดนะครับ วันนี้ที่มาก็แน่นอนนะครับ อาร์มี่มาก็เอาอาร์มี่มาเติมมา ทารานแท็กติคอลนะครับ R601 R614 CNC นะครับ ก๊อก 17 18 R32 มาครบหมดเลยนะครับ ดับเบิลเบลก็มีนะครับ อันนี้ก็มาเติมนะครับ Shadow 2 Orange ก็เอามาไว้ที่เชียงใหม่ให้นะครับ Shadow 2 Orange ตัวหายากนะครับ ตัวบูทลำกล้องเนาะ ก็มาเติมดอทนะ มาเซ็ตเรดดอท สโคป อุปกรณ์เสริมนะครับ เอาปืนแบงก์กันมาเติมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ 365 1911 นะครับ บาเลตต้าก็เหลือประมาณนี้ครับ แบงก์กันไม่มีนำเข้าแล้วนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลย ส่วนปืนยาวก็ ENC G&G HK นะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะ MP5 M4 556 G&G ก็ UC ก็มีมาที่เชียงใหม่แล้วนะ UC แล้วก็ ลูกโม่นะครับ ลูกโม่เอเลียสก็มาแล้วนะครับ นี่ฮะ ลูกโม่เอเลียสตอนนี้ขายดีเนาะ เพราะจาก 7,900 เราลดเหลือ 6,900 นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่เชียงใหม่ว่างเว้นอยากมาดูตัวจริง ก็มาดูกับน้องขวัญได้นะครับ น้องขวัญก็เก็บของให้อยู่ ตอนนี้เราเซ็ตของใส่ตู้ให้หมดแล้วนะครับ ลูกโม่ 2.5 นิ้วนะครับ โอ้โห 357 ประกับด้ามไม้แท้นะครับ มี 2 นิ้ว 2.5 นิ้วกับ 3 นิ้วนะครับ เรามาไว้ที่เชียงใหม่ให้แล้วนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย โตกาเรฟนะ โตกาเรฟ TT 33 WE นะฮะ มาครบหมดเลย ลูกกระสุนแก๊สเกิดมาเติมให้แล้วนะครับ ปืนเซ็ตในตู้แล้วนะ มาดูได้เลยนะครับ แปะราคาให้เรียบร้อยเลยนะครับ งาน WE นะครับ ก๊อก 17 18 19 ก๊อก 19 Gen 5 Gen 5X นะครับ มีหมดเลยนะครับที่นี่ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้ เยอะนะ ก๊อกตัวสไลด์สีเงิน 34 ก๊อกดำดำทองสไลด์เงิน โอ้ มีเยอะครับ ของที่ร้านที่เชียงใหม่ เรามาเติมไว้ในตู้ในอาร์มี่ สีชมพูในลำปางหมดแล้ว มีที่เชียงใหม่นะ R609 นะครับ บางตัวนะครับเพื่อนๆ ที่ลำปางอาจจะหมดนะครับ แต่ที่เชียงใหม่อ่ะ ยังมีอยู่นะ ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆ ก็อยากมาเห็นตัวจริงอ่ะ อาร์มี่ พวกสตาคาโต้ มีมาครบหมดเลยนะครับ W จะอยู่ตู้ล่างนะครับ ก๊อก 26 ก็มาแล้วนะ มีคนถามหาตัว Silent Arm นะครับ ผมเอามาเติมไว้ที่เชียงใหม่หลายรุ่นเลยนะครับ หลายรุ่นเลย มารุอิ มารุอิวันนี้เรา เราเอามาไว้หลายรุ่นอยู่นะครับ มีซิก มีตัว V10 Ultra มีตัว M1911 A1 หรือ M1 M45 นะครับ Springfield นะพวกนี้มาเลยนะครับ ตัวจุด43นะครับจุด43 Hi-Capa OPS นะครับ มารุอินะ มารุอิก็จะมีอยู่ 2 4 6 8 ประมาณ 8 รุ่นนะครับ ก๊อกประมาณ 8 รุ่นก๊อก10อะไรเนี่ย17 Gen 4 17 Gen 4 ก็มีมาที่เชียงใหม่แล้วนะครับ 17 Gen 4 แล้วก็มีอะไรเนี่ย19นะครับ Gen 3ปืนหลายๆตัวนะครับCZ TS TS2 นะมาแล้วนะครับShadow ตัว Boost นะครับ Shadow 1 Shadow 2มาครบหมดเลยนะครับ 1911 แกะลายตัวนี้ก็ยังโปรอยู่นะ Umarex ตัวลิขสิทธิ์นะครับ Umarex Glock 19ครับ19 17นะครับ19 Gen 4 17 Gen 5นะครับ โปรจริงๆ ราคามัน 5,900นะครับ เรายังให้ 4,900 อยู่ ต่อโปรให้นะครับ SIG Sauer P226 ลูกโม่ วินกันนะครับ วินกันลูกโม่ Umarex นะมีมา ให้ครบหมดเลย ตู้บนเป็นอะไร ตู้บนเป็น AAP 01ลำปางไม่มีแล้วนะครับ นี่ลงเชียงใหม่อยู่ตัวหนึ่งนะ AAP 01กับ AAP 01C Beretta 92 อะไร 5.1 Staccato นะครับ SIG SIG M17 เหลือที่เชียงใหม่ตัวหนึ่งนะฮะสีทรายลำปางหมดแล้วตัวนี้นะครับ บางตัวก็มีที่เชียงใหม่นะครับ อยู่หน้าตู้ อาทิตย์ไหนก็จะมาครั้งหนึ่งนะครับ เอาของมาเติมให้แล้วก็มา ช่วยเซ็ตของแล้วก็แปะราคาให้ที่นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับใครอยากเข้ามาก็พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับว่า M4 BB กัน สาขาเชียงใหม่ นะครับ ก็ อะไรก็มีให้อันนี้ปืนยาวก็จะมี 901 นะ ENC ที่เราเพิ่งทำรีวิวไปนะครับมาเติมเป็นสีทรายเนาะ 901 SR 25 แล้วก็มี VSR 10 สีดำนะครับตัวนี้นะ VSR 10 ไม้แท้ แล้วก็ 204 201 204-1 นะครับ M24 Snow เอ้ยอันนี้เป็น M24 NK นะครับ แล้วก็ลูกซอง ชักยิงเซมา T90 เอามาไว้ให้แล้วนะครับ หมูบ้า M16 A1 กับ A3 คา98 G36 AK47 AK02 อ๋อตัวนี้ เดี๋ยวที่เชียงใหม่นะครับลำปางหมดนะ02025 นะครับ แมกกาซีนสำรอง อะไร ต่างๆ ก็มีมาให้นะครับ ร้านเล็กๆที่เชียงใหม่ แต่ก็ พอมีของให้เกือบทุกอย่าง ถ้าเกิดตัวไหนที่เชียงใหม่ไม่มีนะครับ ก็สามารถแจ้ง น้องขวัญนะครับไว้ได้นะฮะก็ให้เช็คไปทางที่ลำปางนะครับ ถ้ามีก็ทุกๆวันอาทิตย์ก็เข้ามาเอาของได้นะครับวันอาทิตย์ตอนกลางวันเพราะช่างจะมาวันอาทิตย์มาวันอาทิตย์ช่วง สายๆช่างก็จะเอาของมาเติมที่นี่นะครับ อย่างตอนนี้ลูกค้าหน้าร้านหมดแล้วเราก็มาช่วยกัน แปะราคาของและเซ็ตของใส่ตู้ให้นะครับเซ็ตอุปกรณ์เติมอุปกรณ์ให้นะครับ อ่ะ ใครอยากมาก็พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับ หรือว่าทักไลน์ ID Line @m4bbgunshop ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะส่งพิกัดให้ หรือคุยมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรบ้าง เช็คได้ตลอดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นี่อยู่ในกระจกนะ เงาเงา <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ